สวัสดีค่ะพบกันเช้าวันพุธที่ 10 เมษายน 2556 ราคาทองคำเมื่อวานนี้สดใสนะคะปรับตัวขึ้นสูงสุดที่ 1,590 ดอลลาร์ แล้วก็มาปิดตลาดที่ 1,584 นะคะ บวกเพิ่มขึ้นมา 12.20 ดอลลาร์ส่วนราคาโลหะเงินเพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะปิดที่ 27.89 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นมา 65 เซนต์นะคะประเด็นที่เป็น ปัจจัยบวกหนุนราคาทองคำมาจากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐตัวเลขสต็อกภาคขนส่งนะคะเดือนกุมภาพันธ์ปรากฏว่าลดลง 0.3% เป็นการลดลงนะคะมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนกันยายน 2011 นะคะตัวเลขดังกล่าวเนี่ยทำให้นักเศรษฐศาสตร์บางรายเนี่ยมีการปรับลดประมาณการ GDP ไตรมาส 1 ของสหรัฐอเมริกาลงด้วยนะคะ ส่วนประเด็นบวกอื่นๆนะคะน่าจะมาจากเหตุการณ์ความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีนะคะทำให้ มีแรงซื้อทองคำในสินทรัพย์ปลอดภัยกลับเข้ามาเช่นกันนะคะแต่ว่าที่ต้องบอกว่าเป็นข่าวไม่ดี ก็จะมีนะคะโบรกเกอร์อีกรายหนึ่งแล้วนะคะทาง UBS เนี่ยมีการปรับลด ประมาณการราคาทองคำเฉลี่ยในปีนี้ลงนะคะจากเดิม 1,900 ดอลลาร์เหลือ 1,740 ดอลลาร์ส่วนปีหน้านะคะยังคงที่ตัวเลขประมาณการราคาทองคำเฉลี่ย 1,700 ดอลลาร์อยู่นะคะงั้นมุมมองของโบรกเกอร์ต่อราคาทองคำนะช่วงนี้นะคะก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะคะมันแรงซื้อก็ดูเหมือนไม่ได้หนาแน่นมากมายนะคะ ส่วนค่าเงินบาทกลับมาเป็นประเด็นอีกแล้วนะคะค่าเงินบาทแข็งค่า สุดในรอบ 16 ปีหลุด 29 บาทต่อดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนะคะก็ส่งผลกระทบทางลบกับราคาทองแท่งในประเทศเราก็ราคาโกลด์ฟิวเจอร์ในประเทศของเรานะคะนักลงทุนก็เลยอาจจะไม่ได้กำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควรนะคะเราก็คงต้องจับตาดูนะคะว่าแนวโน้มค่าเงินบาท ยังแข็งค่าขึ้นได้ต่อหรือเปล่านะคะส่วนหนึ่งก็คงมาตรการ QE ของประเทศต่างๆทำให้เม็ดเงินไหลเข้านะคะ สู่นะคะตลาดเกิดใหม่ต่างๆนะคะรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ การเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะคะมีแนวโน้ม ที่จะยังคงปรับตัวขึ้นต่อนะคะในจุดของแนวรับยกตัวขึ้นนะคะที่ 1,570 ถึง 1,575 ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้านนะคะผ่าน 1,590 ดอลลาร์ขึ้นไปนะคะแนวโน้มขึ้นต่ออีกนะคะแนวต้านถัดไป 1,600 ถึง 1,605 ดอลลาร์นะคะแล้วก็ถัดไป ก็อยู่ที่ 1,620 ดอลลาร์เลยนะคะ ส่วนราคาโลหะเงินนะคะแนวโน้มเทคนิคต้องบอกว่าปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะ ปรับฐานลงระหว่างวันนะคะแนวรับสำหรับการเก็งกำไรอยู่ที่ 27 ดอลลาร์ 50 เซนต์นะคะส่วนแนวต้านของโลหะเงินอยู่ที่ 28 ดอลลาร์แล้วก็ 29 ดอลลาร์นะคะการลงทุนใน Gold Future นะคะใครถือครองจะซื้อไว้จะถือต่อไปก็ได้นะคะแล้วก็จุดที่ให้เข้าเก็งกำไรฝั่งซื้อนะคะอยู่ที่ 1,570 ถึง 1,575 ดอลลาร์นะคะจุด cut loss นะคะอยู่ที่ 1,560 ถึง 1,665 ดอลลาร์นะคะจุด cut loss ฝั่งซื้อเราก็อาจจะกลับมาเก็งกำไรฝั่ง short ได้นะคะประเด็น ที่ต้องติดตามนะคะสำหรับ วันนี้นะคะก็ จะเป็น ช่วงคืนนี้นะค่อนข้างจะดึกเหมือนกันนะคะตีหนึ่งก็จะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมของเฟดนะคะต้องบอกว่าการเปิดเผยครั้งที่ผ่านมานะคะปีนี้นะคะสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ราคาทองคำ ปรับฐานลงนะคะเพราะนักลงทุนก็กังวลว่าเฟดจะถอนมาตรการ QE หรือเปล่าจากการที่นะคะเจ้าหน้าที่เฟดบางรายก็ให้ความเห็นว่า ไม่ควรที่จะใช้ QE นะคะเป็นห่วง เกี่ยวกับ ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะคะครั้งนี้อาจจะไม่มีการพูดถึงประเด็นนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดมีการพูดถึงราคาทองคำปรับฐานลงยังเชื่อว่าน่าจะดีดตัวขึ้นได้ค่อนข้างจะแรงนะคะ ส่วนราคาโลหะเงินนะคะก็ มองว่าแนวโน้มยังปรับตัวขึ้นต่อนะคะปรับฐานลงระหว่างวันนะคะจุดแนวรับที่ให้ไว้ 27 ดอลลาร์ 50 เซนต์เข้าไปเปิดหาซื้อได้นะคะ cut loss ให้ไว้ที่ 27 ดอลลาร์นะคะ ส่วน SET 50 Index Future นะคะต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าสู่ภาวะของการปรับฐานนะคะเมื่อวาน ดูเหมือนช่วงเช้าจะดีนะคะปรับตัวขึ้นในแดนบวกนะคะแต่ก็ สายๆเริ่มมีแรงเทขายนะคะช่วงบ่ายถึงเย็นก็แรงเทขายอย่างต่อเนื่องนะคะปรับตัวลงแรงต่อเนื่องเป็นวันที่2แล้วนะคะประเด็นเรื่องค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นก็คงเป็น ปัจจัยลบประเด็นหนึ่งนะคะเพราะว่าค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นมากที่สุดในรอบ 16 ปีนับตั้งแต่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งนะคะก็คงเป็นประเด็นที่ทำให้นักลงทุนกังวลนะคะว่าทางการเนี่ยจะมีการออกมาตรการเพื่อควบคุมเงินทุนไหลเข้าระยะสั้นหรือเปล่านะคะตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ปัจจัยลบกับตลาดหุ้นเหมือนกันนะคะถือว่าเม็ดเงินช่วงนี้อาจจะไหลเข้าตลาดตราสารหนี้ค่อนข้างจะมากกว่านะคะ ส่วนประเด็นอื่นๆก็คงจะเหตุการณ์คาบสมุทร ในเกาหลีนะคะที่ยังต้องบอกว่าคุกรุ่นนะคะตึงเครียดเตรียมที่จะ สู้รบกันเต็มที่นะคะถึงแม้ว่าท่าทีก็คือการขู่กันนะคะอาจจะยังไม่เกิดสงครามก็ตามแต่ว่านักลงทุนก็วิตกกังวลเหมือนกันนะคะ นักลงทุนต่างประเทศนะคะ ขายสุทธิต่อเนื่องอีกนะคะเมื่อวานขายสุทธิออกมา 1,300 ล้านบาทนักลงทุนสถาบัน ขายเหมือนกันนะคะขายสุทธิ107 ล้านบาทจะมีเฉพาะนักลงทุนรายย่อยในประเทศของเราเองที่ซื้อสุทธิถึง 2,000 ล้านบาท นะคะ แนวโน้มตลาดหุ้นไทยต้องบอกว่าก็อาจจะยังไม่ค่อยสดใสนะคะประเด็นที่เป็นปัจจัยลบนะคะก็ยังมีอยู่นะคะแต่เชื่อว่าการที่นะคะตลาดหุ้นหรือว่า SET Index ปรับตัวลงมาค่อนข้างจะเยอะในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะคะในช่วงสั้นๆมองว่ามีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นทางเทคนิคนะคะ เมื่อวานนี้ในส่วนของ SET 50 Future นะคะเดือนมิถุนายนเนี่ย ปรับตัวลงค่อนข้างแรงแล้วก็ลงมาตรงจุด cut loss นะคะที่ 960 จุดนะคะตรงนั้นแล้วก็มีการดีดตัวขึ้นมาเพราะฉะนั้นณตอนนี้นะคะการลงทุนใน SET 50 Future ก็ให้ระมัดระวังนะคะเราก็อาจจะต้องมีจุด cut loss ในตัวเหมือนกันนะคะ สำหรับคำแนะนำนะคะว่าในกรณีที่ นะคะ ปรับตัวขึ้นนะคะบริเวณแนวต้าน 975 จุดแล้วก็ 985 จุดตรงนี้นะคะก็มองว่าอาจจะ เป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งอยู่นะคะ มองว่าวันนี้น่าจะดีตัวขึ้นนะคะเมื่อวานใครเข้าไปซื้ออยู่นะคะก็อาจจะขายทำกำไรระยะสั้นก็ได้นะคะที่รับแนวต้าน นะคะในส่วนของ 985 จุดในส่วนของ กรณีที่นะคะไม่สามารถยืนเหนือแนวรับ 960 จุดได้นะคะแนวโน้มอาจจะปรับตัวลงค่อนข้างจะแรงเพราะฉะนั้น แนะนำนะคะว่าอาจจะเก็งกำไรฝั่งขายนะคะ แล้วก็แนวโน้มว่าอาจจะมีการปรับฐานลงไปถึงตรง 945 ถึง 950 จุดค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ